0 คน 0ไลค์โอเคก็ แหมคิดถึงอดีตนะ เมื่อก่อนนี้เวลา stream สดเลยทีคนเต็มไปหมดนี่ก็ ไม่มีใครมาดูเลย นะฮะ แต่ก็ยังได้เงินอยู่นะฮะเมื่อกี้ไปเช็ครายได้เกือบ$100ละ บางคนอาจจะมันไม่มีใครดูเลยมันเอารายได้มาจากไหนวะมันก็คลิปเก่าๆอะไรที่ทำมาหลายปีดีดัก นะครับมีเป็นแสนวิวก็เยอะนะฮะมันก็ยังทำรายได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะถ้าตราบใดที่ YouTube มันยังให้เงินนะก็ยังได้อยู่3 เดือน 4 เดือนได้ทีหนึ่ง$100ประมาณ 3,000 บาท ก็ไม่ได้ มีอะไรเด็ดเปรี้ยงป้างถึงขนาดจะทำเงินแล้วเดี๋ยวนี้นะสำหรับพี่นะช่องเนี้ยหนึ่งคนสวัสดีครับ นะก็แต่ก็ยัง อยากทำอยู่ นะฮะแต่ว่าจะนานนานโผล่มาทีแล้วแต่นะ ก็ส่วนมากตอนนี้ไปลุยทาง TikTok <laughs> เล่น TikTok เริ่มมีคนมาติดตามแล้ว นะฮะก็ส่วนมากไม่ได้รีวิวของเล่นเลยหรอกโชว์แมวโชว์อาหารการกินอะไรไปเรื่อยนะของเล่นยังไม่ได้ไป รู้สึกว่าลองไปแล้วไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ นะโอเคนะศูนย์ไลค์ไปอีกแล้ว อันนี้นะเป็นของที่สั่งมาจากวังเด็กแกลเลอเรียถึงพี่จะไม่ได้ทำ YouTube อะไรมากพี่ยังเก็บของเล่นอยู่ นะครับแต่จะน้อยลงนะเอาที่ชอบจริงๆว่าไม่อยากจะแบบ เฮ้ยเราไม่ชอบซื้อมาทำไมวะไม่อยากมีความรู้สึกแบบนั้นนะฮะ ก็นี่เป็นลายที่ชอบมาตั้งแต่สมัยเด็กๆละ แล้วนี้มันกลับมาทำใหม่หลายปีแล้วเนี่ย 2-3 ปีได้ละ เป็นลายของ Master of the Universe นะฮะหรือว่าสมัย ที่เรียกว่ายังเด็กแล้วกันหรือวัยรุ่นนั่นน่ะมันก็เขาเรียกมันว่าตุ๊กตาชุดเจ้าจักรวาลรุ่นเก่าเลยนะ ต้อง 40-50 แล้วถึงจะคุ้นกับคำว่าตุ๊กตาชุดเจ้าจักรวาล นะตอนนี้ก็เขาเรียกว่า Master of the Universe Origin Origin แปลว่าต้นกำเนิดใช่ไหม Deluxe นี่เป็นแพ็ค Deluxe นะครับ Deluxe Action Figure สั่งมาเนี่ยมันด้านนี้ นะแต่ว่าพี่ว่าด้านนี้น่าจะเปิดด้านนี้มากกว่า นะครับกล่องนี้ก็เห็นในกลุ่ม Master of Universe Thailand นะมีด้วยนะก็เห็น มีอยู่ช่วงที่ผ่านมา2 เดือน 2 เดือนเนี่ยแหละบ้านเขาน้ำท่วมมั้ง แล้วเขาขอซื้อกล่องแบบนี้ไปใส่ นะฮะเห็นแพ็ค Master of the Universe เขาเปียกน้ำหมดเลยพี่ก็เอ๊ะทำไม ก็ไม่อยากจะแนะนำ คือพี่เอาใส่ถุงซิปนะฮะหรือไม่ใส่ถุงซิปพี่ก็จะเอาใส่กล่องเสร็จแล้วพี่ก็จะเอาไปใส่ในลังพลาสติก นะอีกชั้นหนึ่งนะครับถึงน้ำมาน้ำท่วมอะไรมันก็ลอยท้องเป่งท้องเป่งไป ก็ไม่เปียกไม่เปื้อนไม่อะไรก็ไม่รู้จะแนะนำไงนะ เขาก็เว้ยแล้วทำไมไม่หากล่องพลาสติกมาใส่มันก็ไม่กี่ตังค์นะ200 กว่าบาท นะครับใส่มันไว้นะน้ำท่วมอะไรก็ไม่มีปัญหาปวกเปลือกกินไม่ได้นะแนะนำลังพลาสติก นะครับ เปิดกันดีกว่าบ่นเยอะแยะไม่มีใครดูเลย โอเค อันนี้เปิดแล้วเหรอ แปลกดีเหมือนกัน ไม่ถึงเมื่อก่อนมีเด็กๆเข้ามาตอนนี้ก็เรียนมหาลัยกันหมดแล้ว <laughs> นะฮะ น้องคงน้องเครปอะไรต่ออะไรเมื่อก่อนยังเด็กอยู่เลย อุ้ยเกือบโดนเนี่ย ก็คือ ทางวังเด็กก็มาแพ็กเกจ repackage นะฮะดูแล้วเพราะว่าถ้าของที่มาจาก แมทเทลเลยเนี่ยไม่มี bubble แน่นอนนะ แต่ว่าพี่ว่าน่าจะเป็นกล่องดั้งเดิมของเขา นะครับก็ทางวังเด็กก็เอามาใส่ bubble แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในกล่อง ก็ดีนะ อันนี้ก็ <laughs> อยากได้ สั่งเขาไปนานมาก ไม่สั่งนาน คือถามอยู่นั่นแหละว่ามายังคือโอนเงินก่อนเลยไม่ไหว กลัวว่าตอนของมาแล้วไม่มีตังค์ไงก็เลยแบบ คุณเอาเงินผมไปก่อนเลย <laughs> เอาของมาค่อยส่งแล้วกันนะได้เขาก็ได้เอาได้โอนเงินมาก่อนก็ได้ นะครับเพราะอยากได้พี่ว่า แพ็กเกจคู่นี้พี่ว่าคุ้มจริง นะก็มาจาก ตัวร้ายตัวนึงก่อน อันนี้ก็มาจาก น่าจากเรื่องชีรา The Prince of Power นะมีการ์ตูนให้ดูใน YouTube ด้วยนะชีรา นะครับเป็นลูกสมุนเรียกว่าลูกสมุนแล้วกันของฮอแดก นะครับก็ bubble ก็ขอฉีกไปเลยละกัน ก็พี่ไม่เห็นแบบที่ห้างอ่ะก็วางไม่อัปเดตเลยนะ ดูยังเก่าๆวางอยู่มีแพ็ค6 นิ้วอะไรมาวางบ้างแต่ว่าน้อยยังน้อยอยู่ นะฮะโอ้โห แบบวินเทจมากไอ้หัวจุ๊บแบบนี้นะ มันจะมีตัวนึงที่เคยออกมาสมัยก่อนลิสนะลิส คือคล้ายกับมันดูดพลังได้จากปากจากมืออะไรเงี้ยนะมันก็เปลี่ยน part ได้เจ๋งตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็มีอาวุธให้ด้วยเป็นสมุนของฮอแดก Evil Horde ฉลองครบรอบ40 ปีนะโอ้40 ปีแล้ววะเนี่ย ตอนนี้พี่ก็50นิดๆแล้วนะก็คือมันก็ตั้งแต่ประมาณพี่10 กว่าขวบ10 ขวบแหละ นะที่ลายนี้ออกวางลายดั้งเดิมนะไม่ใช่ลายนี้ไม่ใช่ลายใหม่นี่นะ ครับของดั้งเดิมก็40 ปีมาแล้ว โอเคนะครับ ก็มีการอัปเดตมี mini comic ด้วย แต่แพ็กเกจนี้โอเคอยู่แข็งแรงอยู่ Mattel นะครับ อันนี้มีอะไรบ้าง ก็ wave นี้พี่จัดไปหมดแล้ว นะฮะ แต่ว่าพี่ดูใน YouTube เขาพูดเรื่องนี้กันเยอะเหลือเกิน unpunch ไอ้รูเนี่ยไอ้อันเนี้ยยังอยู่อะไรเงี้ยแบบเอ้ยเอ้ยพี่เมื่อก่อนนี่พี่แกะแม่งทิ้งหมด อันนี้เอ้ยยังอยู่ก็ปล่อยแม่งไป ถ้าหลุดก็หลุด หลุดก็เก็บเก็บโยนโยนไม่ซีเรียสอะไรมาก ถ้าเป็นที่ห้างที่เขาแขวนเนี่ยเขาแขวนหมดนะทะลุหมด นะครับ ก็ unpunch อะไรวะ unpunch หมายว่ายังไม่ได้เจาะแล้วอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะไม่สนหรอก นะครับ ก็มีที่ช่วงที่ผ่านมาพี่เก็บแล้วมันมีไฟไหม้ก็คือแบบแพ็กเกจพี่หลอมละลายเละ ก็พี่ก็มันก็แค่แพ็กเกจนะ นี่จุบได้นะฮะ นะครับ แล้วนี่พี่เก็บหมดแล้วนะ He-Man เวอร์ชันนี้ เป็นเวอร์ชันของ 2000X นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นี่ ก็เจ้าตัวนี้ Mantenna ไอ้นี่ยานพี่เฉยๆพี่ นะเฉยๆเฉยๆเก็บ figure เป็นหลัก นะครับ ถ้าเจอราคาดีๆก็อาจจะจัดแต่ก็เฉยๆเก็บเหมือนกันแต่น้อยมากสำหรับพวกยาน นี่ Pighead จาก line bootleg ที่มันเข้าเอฟเป็น official เจ้าหัวหมูตัวร้ายของ Sunman แล้วก็ Skeletor เวอร์ชันนี้ 2000X เช่นกันนะครับ ก็ยังมี Snake Armor นะ wave ต่อไปนะครับ น่าสนใจ นะใครอยากลองเก็บก็ลองดูนะฮะ ก็ ราคาด้วยอันนี้ราคาไทยมีไหม มีนะ 1,195 บาท พี่ว่าไม่แพง นะครับ ไม่แพงนะ แต่ว่ามันมีราคาแต่ไม่รู้มันลงขายที่ไหน แถวบ้านพี่ส่วนมากพี่จะไปที่เซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลแจ้งเซ็นทรัลแจ้งก็ไม่เห็นมีแล้ว แต่ว่าเวสเกตยังมีอยู่บ้างนะฮะ ดูตัวเป็นฝ่ายฮีโร่ นะครับ ซึ่งเพิ่งดูมาเมื่อกี้เลย มันปรากฏตัวในShe-Ra and He-Man Hall Christmas Special นะครับ ไป search ตามนี้เลยก็ได้ นะเป็นตอนพิเศษ ฉายในช่วงคริสต์มาสเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะ ก็จะมีตัวละครตัวนี้โผล่มาเป็นตัวประกอบแบบ แต่เขาจะมี mini comic ของเขานะเจ้า Snout Spout ตัวที่คุ้นอยู่ใน ความทรงจำพี่นะ แต่ว่าเมื่อก่อนพี่ก็ไม่มีมันหรอก ตัวรุ่นเก่าที่พี่มีจะมีเจ้า Two Bad เนี่ยยังไม่ได้เลย Two Bad Gizlaw Gizlaw ตัวนี้สั่งเอาไปละก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมานะ Two Bad Gizlaw Skeletor He-Man แน่นอน 2 ตัว แล้วก็ Roboto ได้ไปละของใหม่ นะครับ Roboto แล้วก็อีกตัวคือ Hordak นะครับ โอเค ตัวนี้สามารถพ่นน้ำได้จริงๆ ซึ่งตัวที่จะออกมาใหม่เจ้ากิ้งก่านั่นเนี่ยก็เป็น effect part พ่นน้ำพ่นน้ำไม่ได้ นะก็ตัวนี้โอเคอยู่นะฮะได้ลักษณะของวินเทจแล้วก็เจ้า หน้าตาแบบเนี้ยที่ปรากฏใน He-Man and She-Ra Holiday Christmas Special นะครับหน้าตาแบบนี้นะเหมือนในแอนิเมชันแต่หน้าตาแบบนี้เป็นเหมือนของเล่นเก่า นะก็มีอัปเดตมีอะไรนะครับ แล้วก็แน่นอนแล้วพวกจุดขยับนี่คุณเก็บลายนี้คุณจะรู้กันอยู่แล้ว นะครับ ตัวนี้เจ๋ง พี่ดูแล้วดูรีวิวดูแล้วดูอีกเมื่อไหร่จะมา <laughs> อยากได้ เจ๋งทั้งคู่อ่ะว่าง่ายๆนะฮะคุณต้องเก็บมันทั้งคู่ ถ้าคุณเก็บลายนี้มานะพลาดมันไม่ได้ นะครับ ก็ จะแกะเล่นหรือจะเก็บในแพ็คก็แล้วแต่คุณนะฮะ แค่เอามามองๆก็ฟินแล้วนะ แล้วก็ไปดูรีวิวเอา อันนี้หนังสือการ์ตูน comic กระเดิดไปข้างๆ <laughs> ก็ โอเคดูแล้วก็ยังไม่เสียหายอะไร นะฮะอยู่ในนั้นนะ ก็ comic เล่มเดียวกัน เป็น comic เดียวกัน นะครับ พี่เคยขอลงตั้งรับนะครับสำหรับคนที่เขาเก็บในกลุ่ม Master of the Universe Thailand ว่าตั้งรับ mini comic ที่มาจากแพ็กเกจพวกเนี้ย นะครับ เพราะว่าเวลาเขาแกะเล่นเขาก็จะมีหนังสือการ์ตูน mini comic ซ้ำๆๆไง ก็ไม่เห็นมีใครมาขาย <laughs> ตั้งแต่ก็อยากจะเก็บไปเยอะเยอะๆหลายเล่มนะสมมติ wave หนึ่งมี6แบบเนี่ยมันจะมี mini comic 6เล่มใช่ไหมล่ะพี่ก็ตั้งรับก็ไม่เห็นมีใครมาขาย นะครับก็ไม่เป็นไร นะก็มีรีวิว mini comic ใน YouTube ก็มีนะครับ มีเอามาเปิด ให้เราดูเรื่องราวได้ นะ mini comic ที่มาก็จะมีแน่นอน ถ้ามากับ 2 ตัวนี้ก็จะมีตัวละคร 2 ตัวนี้อยู่ใน mini comic ซึ่ง mini comic เนี่ยเป็น mini comic ที่เขียนขึ้นมาใหม่นะครับ เขียนขึ้นมาใหม่สำหรับตัวละครที่ออกมาใหม่นี้เลย นะแต่ว่าก็มีเรื่องราวของ mini comic เก่าๆ ซึ่งอย่างช่องที่ดังๆของ Master of the Universe ก็ Pixel Dan นะก็ออกเป็นโอ้เล่มละหลายพันอยู่นะพันเท่าไหร่จำไม่ได้ละ นะครับเป็นรวมของเล่นอ๋อไม่ใช่ mini comic อันนั้นรวมของเล่นเว้ยแล้วก็มีรวม mini comic โอ้หลายหลายคนหลายเจ้าลองไปหาดูแล้วกัน นะครับ หาที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> นะคงมีขายอ่ะขาย comic มีบอกไม่รู้นะ นี่ไง Evil Horse Evil Horse สำหรับพวกของ Hordak นะครับ ก็มีใครออกมาบ้างอ่ะ มีแมนเทนนามีตัวนี้มีเจ้า มอสควิทอ นะครับกิสลอ แล้วก็พวก ทหารหุ่นยนต์ นะก็เริ่มออกมาเยอะแล้วสำหรับพวกสมุนของ Evil Horse แล้วต่อไปก็คือ wave ต่อไปจะเป็นเรื่องของ Snake Man แล้วนะมันจะเป็นพวกมนุษย์งูออกมาแล้วนะครับ ก็ยังน่าสนุกอยู่นะครับในปีหน้าก็ต้องเก็บกันต่อไป ซึ่งพี่ไม่รู้ว่า มันจะสิ้นสุด ปีไหน แต่ดูดูแล้วมันถึง Snake Man แล้วมันน่าจะไม่ยาวเท่าไหร่แล้วมั้ง หรือไม่มันก็อาจจะมีนะอาจจะต่อไปได้สักปี2ปีก็เป็นอะไรที่ยังสนุกอยู่ก็เก็บกันไป นะฮะหรือใครไม่เคยสัมผัสเนี่ยมาลองก็ได้ Master of the Universe นะครับอยากไม่รู้จักเลยแนะนำก็ไป จับดูในห้าง นะฮะเซ็นทรัลมีวางนะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นบางสาขาจะไม่มีก็ได้ อย่างเช่นนั้นแจ้งวัฒนาหายไปแล้ว แต่ที่อื่นก็ยังมีอยู่นะฮะแล้วก็ไม่ต้องมาบอกเกิดไม่ทัน นะครับพิมพ์ไปเลย Master of the Universe นะครับมีคลิปให้ดู1,800,000นะครับใน YouTube นี่แหละ ลองไปดูนะเผื่ออาจจะฝึกภาษาอังกฤษด้วย นะฮะฟังดูแบบก็เข้าใจง่ายๆนะอาจจะสนุกก็ได้นะ ลองดูว่ารุ่นพ่อรุ่นปู่ <laughs> รุ่นปู่เลยปะวะ <laughs> ปู่ดิให้เด็กๆรุ่นพ่อรุ่นลุงรุ่นปู่คุณเนี่ยเขามีเรื่องราวอะไรแบบนี้ให้เล่นให้ติดตามกันมาก่อน นะครับแล้วนี่มันกำเนิดใหม่นะฮะ ในครบรอบ 40 ปี นะ อ๋อ จะบอกมันเป็นเก่าก็ไม่ได้มันก็มีการ์ตูน แอนิเมชัน2เวอร์ชันนะของ Master of Universe ใน Netflix นะฮะ ใน Netflix เพราะนั้นเกิดทันแน่นอนนะจะชอบไม่ชอบเท่านั้นเอง นะครับใน Netflix เนี่ยมี Master of the Universe 2เวอร์ชันด้วยกันนะ เป็นไปดูแล้วกันมี2เวอร์ชันแบบแอนิเมชันแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก ตัวใหญ่ๆ ขาสั้นๆเลยนะพี่ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ แล้วอีกอันหนึ่งน่าจะเป็น Revolution นะครับของตาเควินสมิธ <laughs> ซึ่งโดนแฟนพันธุ์แท้ด่ากันเละ แต่พี่ก็ดูได้ พี่ดูได้เรื่อยๆ ใน Netflix รอซีซั่นต่อไปเจ้าฮอแดกโผล่มาละ นะฮะ โอเคนะ ก็ยังเป็นอะไรที่สนุกสำหรับพี่อยู่สำหรับ Master of the Universe นะครับ ก็คงเก็บกันต่อไปนะฮะ เท่านั้นนะสำหรับคลิปรีวิวนี่หนึ่งคนใครเนี่ยโผล่มาได้นะ มีคนดูอยู่หนึ่งคนนะครับ ไม่ไลค์ไม่เม้นไม่อะไรด้วย ใครวะ <laughs> See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye ไปได้แล้วครับเจ้าหนึ่งคน